สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน ศุกร์ที่ 12 กันยายน 2025 วันนี้Fear Index 57 จากวันที่ 54 นะครับ เมื่อคืนนี้ตัวเลขที่เป็น inflation indicator ตัวสุดท้ายก่อน FOMC เนี่ย ออกมาแล้วตัวเลข CPI ตลาดคาดการณ์ 2.9%ปีต่อปี มันก็ออก 2.9 เดือนต่อเดือนคาดการณ์ 0.3 พุ่งขึ้นมานิดนึงออก 0.4 ส่วน Core CPI ปีต่อปีที่ไม่รวมอาหารและพลังงานคาดการณ์ 3.1 ออก 3.1 เดือนต่อเดือนคาดการณ์ 0.3 ออก 0.3 โดยรวมเป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์ไว้ ไม่ควรจะมีเซอร์ไพรส์แต่เห็นได้ชัดตลาดชอบตัวเลข ทั้งที่รายละเอียดเนี่ย ทุกอย่างเป็นขาขึ้นนะเดือนต่อเดือนนะครับ ค่าโรงแรมขึ้นมา 2.3%ตั๋วเครื่องบินเพื่อนๆ กรกฎากับสิงหาเนี่ย ขึ้นมา 5.9%เพียงเดือนเดียวนะรถมือ 2 ขึ้นมา 1%ส่วนปีต่อปีนะครับ เนื้อไข่ปลาขึ้นมา 5.6%อาหารนอกบ้าน 3.9 ฟาสต์ฟู้ดขึ้นมา 3.2 ค่าไฟขึ้นมา 6.2 ค่าแก๊ส 13%ประกันรถยนต์ขึ้นมา 4.7 รถมือ 2 ปีต่อปีขึ้นมา 6%ส่วน CPI ปีต่อปีเนี่ย เรามาจาก 2.3 มา 2.4 มา 2.7 2.7 แล้วเมื่อคืนนี้ 2.9 ทุกอย่างขึ้นหมด แต่ตลาด 96.8%มองว่าเฟดต้องลดดอก 0.25% FOMC ที่จะถึงนี้ เพราะอะไร เพราะตลาดแรงงานนะครับ ทีนี้ปีนี้เนี่ยเราเหลืออีก 3 FOMC 17 กันยายน 29 ตุลาคม และ 10 ธันวาคม ตรงกับวันรัฐธรรมนูญ 3 FOMC นี้เนี่ย ใครที่ตามข่าวเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกา Bloomberg CNBC Yahoo Finance Fox Business เหล่านักเศรษฐศาสตร์ นักวิชาการออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกัน เฟดต้องลดดอกทุกงวดใน 3 งวดเนี่ย บางคนมองว่าต้องลดดอก 1%ก่อนสิ้นปีนะ 1%ก็คือ 0.5 ครั้งหนึ่ง 0.25 2 ครั้ง เพราะถ้าไม่ลดหลายคนมองเป็นเสียงเดียวกัน stagflation มาแน่นอนนะ stagflation คือ stagnation บวก inflation stagnation คือประเทศที่ซบเซาบวกกับ หรือประเทศที่เศรษฐกิจซบเซาบวกกับภาวะเงินเฟ้อเท่ากับเศรษฐกิจที่อยู่กับที่หรือถดถอยนะครับ เมื่อคืนเนี่ยเพื่อนเรียนตรงๆ เห็นตัวเลข CPI ออกมา 2.9 เนี่ย ผมเซอร์ไพรส์ตลาดเขียวขจี เพราะตัวเลขแรงงานเนี่ย ไอตัวเลข initial jobless claim การยื่นสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์เป็นครั้งแรกของคนอเมริกันเนี่ย ครั้งที่แล้วมันออก 237,000 ตำแหน่ง ครั้งนี้ออก 263,000 ตำแหน่ง สัปดาห์เดียวมันพุ่งขึ้นมาเกือบ 30,000 ตำแหน่ง นะครับ ตรงนี้ ไม่มากก็น้อย มันทำให้เราอดคิดไม่ได้ อดถอยหลังกลับมาคิดไม่ได้ว่า เดี๋ยวก่อนนะ Non Farm Revision ปีที่แล้ว คำนวณผิดล้านตำแหน่ง ส่วน Initial Jobless Claims ก็เป็นขาขึ้น Unemployment ก็เป็นขาขึ้น นะนึกภาพเพื่อนๆ ตลาดแรงงาน ที่คนถูกไล่ออก พอไล่ออกหรือหางานไม่ได้เนี่ย แรงซื้อก็ไม่มี แรงซื้อไม่มี ธุรกิจห้างร้านตามตึกแถวตามห้างสรรพสินค้ายอดตก ผลประกอบการตก ท้ายที่สุดทำไง ไล่พนักงานออก พอไล่พนักงานออกตัวเลข unemployment ขึ้น วนไปแล้วก็วนมา จุดแตกตรงเนี้ย ถึงเมื่อไหร่เราไม่รู้ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ย มันอาจจะเกิด domino effect การแห่เทขาย ที่ ตลาดคริปโตเราทราบดีขับเคลื่อนด้วยตลาดฟิวเจอร์ ถ้ามันมีการ liquidate แรงๆ เป็นดอมิโนเนี่ย อันตรายมากๆ นะครับ เพราะนั้นFOMC รอบนี้ แน่นอนสิ่งที่ realistic สิ่งที่เป็นไปได้มากที่สุดก็คือ เฟดลดดอก 0.25 และเฟดต้องพูด บทสวดของแกเนี่ย ขอดู Data ก่อน ซึ่งรอบนี้โชคดีที่เรามีEconomic projections มากับ dot plot นะ dot plot เนี่ย เป็นจุดที่คณะกรรมการจุดว่า แต่ละคนเนี่ยอยากให้ดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เดือนนี้เดือนหน้า ไตรมาสนี้ไตรมาสหน้าปีหน้า นักลงทุนใช้ dot plot เป็นเข็มทิศเดาทางว่านโยบายเฟดจะไปทางไหน นะครับ เพราะนั้นจับตาให้ดี ตัวเลขออกมาแล้วตลาดรู้แล้ว ส่วนอะไรจะเกิดขึ้นคำพูดของเฟด 18 กันยายน 1 นาฬิกาเวลาไทยเนี่ย ขยับตลาดรอบใหญ่แน่นอน เพื่อนๆที่ตามข่าวเศรษฐกิจตามตัวเลข CPI เมื่อคืน คิดไงมองไงมีอะไรเสริม คอมเมนต์เข้ามา วันนี้เนื้อๆประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอเราปลอดภัย DuuTorPai ครับผม
Bitcoin จะขึ้น จะลงยังไงไม่รู้ Ethereum วิ่งไปบนฟ้าถ้าแกจะแพง XRP จะบินไปสุดดาวกับฟ้าเราจะยังไง ต้องDuuTorPai อะ BNB อยู่ในมือก็ถือต่อไปจะแค่มาเฮาหรือจะรวยล้นฟ้าต่อไปฟ้าจะยังไงไม่มีใครรู้ขยับบอสปาเซซับและเชนรู้นะแต่เราไม่กลัวก็ ลาดมันแรงมันขึ้นสักใจ โลกการเงินมันเปลี่ยนเร็วไป ถ้าอยากรู้จริงๆ ต้องดูต่อไป ใครเล่นสั้นใครถือยาวก็แล้วแต่ไม่ต้องรีบ อย่าใจร้อนให้ไว อนาคตคริปโตต้องดูต่อไป ใครจะรวย ใครจะจน ใครจะหลุด ใครจะไป เรื่องของเหรียญเรื่องของใจไม่มีใครตอบได้ โฮเดียวกันไว้แล้ววันหนึ่งคุณจะเข้าใจ คำเดียวสั้นๆเราต้องดูต่อไป